เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับอยู่กับผม ATG TV Factorgamer TV นะครับวันนี้ก็ จะมา Review หูฟังนะครับผมเป็นหูฟังแบบ headphone ใช้สำหรับเล่นเกมหรือดูหนังฟังเพลงได้นะครับผมของจากแบรนด์ Nubwo นะครับผมชื่อรุ่นว่า NOA6 นะครับ เอาละครับเรามาดู packaging กันก่อนเลยครับผมแพ็กเกจเป็นกล่องขนาดใหญ่เลยนะครับผมทีเดียวนะครับผมบรรจุมาด้วยหูฟังนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นที่บอกสเปคต่างๆและสินค้านำเข้านะครับผมก็จะมีบอกราคาด้วยนะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มีนะครับผม เขาบอกว่าตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Deep Bass นะครับก็คือให้เสียงความนุ่มลึกในเสียงเบสมากนะครับผม และเป็น Comfortable Design นะครับก็คือเป็นดีไซน์ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดีนะครับผม เอาละครับเรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับผม เรามาดูที่แรกนะครับที่คาดหัวนะครับเป็นสีเทานะครับผมสามารถปรับระดับได้นะครับโดยที่ปรับระดับจะเป็นสแตนเลสนะครับผมเวลาปรับระดับก็อย่ากระชากแรงนะครับผมเดี๋ยวไอ้สายหูฟังข้างในมันจะขาดนะครับผม อย่างที่2ครับมาดูที่หูฟังนะครับตัวหูฟังเลยนะครับเป็นสีเขียวนะครับโดยที่ผมบอกไว้นะครับเป็นหูฟังรุ่นนี้จะมีทั้งหมด2สีคือสีแดงกับสีเขียวนะครับผมก็มีความสวยเหมือนกันนะครับผมชอบตรงรูปร่างด้านข้างของหูฟังนะครับจะมีบอกแบรนด์นะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะสีเขียวสะท้อนแสงนะครับผมข้างในเป็นจุดๆนะเป็นลายจุดๆนะครับผมถึงว่าสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาเรามาดูข้างในตัวหูฟังกันบ้างนะครับผมเป็นที่ครอบหูนะครับแบบยางนะผมนุ่มมากนะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะกันเสียงซับไว้นะครับก็จะมีผ้าซับไว้นะครับผมโดยผมดูแล้วมันอาจจะไม่ห่างจากตัวผ้าซับมากนะครับผมระหว่างเสียงหูฟังนะครับ เรามาดูที่ไมค์มาดีกว่าครับไมค์จะเป็นลักษณะสีดำเป็นก้านนะครับมันไม่สามารถปรับได้ปรับระดับได้นะผมก็เป็นไมค์ค้างๆไว้อย่างนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อเสียของอย่างหนึ่งสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าดีนะผมก็ว่าไมค์ตัวนี้มันสามารถคงทนนะครับผมมันอยู่ได้กว่าคงทนเลย เอาละครับเรามาดูที่สายนะครับเป็นสายแบบถักนะผมสีเขียวดำนะผมแล้วก็ครอบด้วยพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะผมว่ากันกระชากได้อย่างดีเลยครับผม และนอกจากนี้หูฟังตัวนี้ยังมีที่คล้องสายไว้กับเคสคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับกันไว้โดนขโมยอะไรอย่างนี้นะผมก็ล็อกไว้กับคอมพิวเตอร์ซะเลยนะครับผม นี่น่าจะเหมาะสำหรับร้านเกมมากกว่า นะครับ เรามาดูการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อเป็นแจ็คขนาด 3.5 มิล2หัวนะครับหัวสีชมพูจะเป็นไมค์นะครับไมโครโฟนครับส่วนหัวสีเขียวก็เป็น สายสำหรับหูฟังไว้ใช้สำหรับฟังเพลงและดื่มด่ำนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมจะไป test เสียงไมค์ของเจ้า Nubwo NOA6 กันนะครับผมไปชมกันเลย
ฮัลโหล test ครับ นี่คือการ test เสียงไมค์ของเจ้า Nubwo NOA6 ครับ ฮัลโหลครับ เสียงไมค์มีความแหลมและก็ เสียงค่อนข้างจะ บางไปสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับหูฟังราคานี้ครับ ขอจบการ test ไมค์ครับผม
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเสียงไมค์ของเจ้า Nubwo NOA6 ตัวนี้นะครับ ผมก็ถือว่าในเกณฑ์ระดับใช้ได้เลยครับสำหรับ Gamer ที่ยังหาหูฟังไม่ได้นะผมก็เอาหูฟังยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ไปใช้ก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถหาได้ตามร้าน Gaming Gear ทั่วไปหรือศูนย์ SY นะครับ ก็ผมเห็นเขานำมาจัดจำหน่ายแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยู่แถวบริเวณรังสิตหรือปทุมธานีครับผมขอแนะนำที่เซียรังสิตนะครับร้าน KGG นะครับเขาเป็นศูนย์นับบูนะครับผมก็เข้าไปสอบถามได้นะครับผมก็พี่เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผมและอ๋ออย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมครับ